เลียออก เลียออกแต่น้ำมันไม่นั่น น้ำมันไม่บูด
เฮ้ย น้ำมันจ๋าไปสู้น้าแล้ว
ไม่ เขาเลีย เขารู้จะออก
ไม่เหมือนพวกเราไอ้เหี้ย
ไอ้นนท์ออกให้ดูก่อน มึงออกให้ดูก่อน เต็มมันเป็นยังไง มึงออกให้ดูก่อน
ไม่ มันรู้
เออ ไม่ น้องเขาอาจจะยังไม่กล้า มึงลองก่อน เออ นี่ ดู แหม ดู นี่นะ ขายยาบัตร อันนี้ไปแก้น้ำมันมานิดนึง ขายยาบัตร ขอบคุณสนามดอนเซอร์กิตด้วยก็แล้วกันครับ
เดือนสิงหาเจอกันบุรีรัมย์ครับ เดือนสิงหา
เยอะ ไม่ต้องเว้ามาก
เอาลองดูดิ ไม่หนาแล้ว
ช่างดอนเซอร์กิต
ช่างดอน
อยากเห็นนิ้ว
เอาดิ
ลองเลยได้นะ ลองกูนิ้ว
หลุดมันเลย
ก่อนปืนด้วย
ต้องตั้งลงมาแล้ว
บังลมไม่ได้นะ
เดี๋ยวกลับไปเอา
เออ
เดี๋ยวมาไปเอาไขควง
ไอ้ห่า ไหนมึงบอกว่ามึงไม่กล้าวะไอ้เหี้ย
มันได้อยู่
เออ ไม่ต้องเว้าอีกอย่างเดียวนี้
อยากโดนต่อยอะ
ใครมาเบิ้ลรถในนี้เมื่อวานเนี่ย ไม่เอาหรอก
เอาเลย เดี๋ยวไม่ชนะ
ไม่ตีหรอก เดี๋ยวแม่ด่า แม่ไม่ให้ตีคน
ได้ไหม
น่าทำไมขนาดนี้ ซะเลย